เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ156นะครับ156ที่จะผ่าน สมบัติทัวร์นะครับตรงสุคนธวัสดิ์ประมาณสุคนธสวัสดิ์17นะครับผม โอเคครับ พงก็มาถึงอู่สมบัติทัวร์เนาะตรง เลียบด่วนรามอินทรา สุคนธสวัสดิ์นะครับผมก็ ประมาณสัก เที่ยงครึ่งนะ ก็เหลือเวลาอยู่ประมาณสักประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับ เนาะเนี่ยด้านในก็จะเป็นอู่ของสมบัติทัวร์นะครับ เดี๋ยว เนาะมืดไป เดี๋ยวคงจะเอาตั๋วเนี่ยเข้าไปติดต่อประชาสัมพันธ์ดูเนาะ นู่นไงกรุงเทพภูเก็ตเดี๋ยวเราจะมีโอกาสไปรีวิวข้างใน นะโอเคเดี๋ยวไปข้างในกันครับเพื่อนๆ ข้างหน้ามีอาหารนะข้างหน้ามีอาหารข้างหน้ามีอาหารก็เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนเนาะแล้วก็ ค่อยไปขึ้นรถช่วงบ่ายสาม สวัสดีครับ พอดีผมจะเอาตั๋วมาเช็คหน่อย ครับผมจะไปภูเก็ตผมกลับมาแล้ว ครับผม โอเค ครับผม เราต้องมาเช็คตั๋วเช็คอินที่นี่ใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยค่ะบ่าย 3 โมงตรงนะคะ
บ่าย 3 โมงตรงโอเคเดี๋ยวเรานั่งรอแถวๆนี้แล้วก็เดี๋ยวไปหา ข้าวทานก่อน มีจุดน้ำดื่มหาที่นั่งก่อน เหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวขอไหว้ เนาะ ที่นั่งสำหรับพระภิกษุนะคะบริเวณนี้ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ละ นี่ครับเพื่อนๆก็ เป็น เวียงพิงบัสเนาะภูเก็ตกรุงเทพ 15.40 นะครับผมก็ 949-3 ม.1 ก็โอ้โหมีวิริยะด้วย จอดอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค20ที่นั่งน่าจะเป็นคันนี้แหละเพื่อนๆ20ที่นั่งเนาะเวียงพิงบัส น่าจะเป็นรถคันนี้แหละ-3 949-3 เดี๋ยวเรา ตอนประมาณสักบ่ายสามนะเราจะขึ้นไปรีวิวด้านบน นะครับ เลขนั่งที่8ครับ เชิญครับผมเชิญครับผมหน่อยครับ ขอถ่ายทำคลิปภายในรถหน่อยนะครับ พอดีผมเป็นยูทูบเบอร์ด้วยขอบคุณมากครับต้องใช้บัตรไหม โอเค ลงมัน สถานีขนส่งภูเก็ตใหม่หรือว่าภูเก็ตเก่าครับ อ๋องั้นใหม่ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ โอเคก็คือเวียงพิง20ที่นั่งนะครับผมก็มีทั้งหมด10แถวเนาะโอเคผมนั่งเลขที่8โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวต่อไป สวัสดีครับเพื่อนๆก็ ขึ้นมาข้างบนรถเนาะรถของสมบัติทัวร์นะครับ หรือว่าเวียงพิงบัส20ที่นั่งเนาะ20ที่นั่งนะครับเพื่อนๆก็ออกจากอู่สมบัติทัวร์ที่สุคนธสวัสดิ์นะครับผมก็ประมาณ 15 นาฬิกาตรงเลยนะครับ เดี๋ยวคงจะพาเพื่อนๆมารีวิวเนาะ โอเค รถ ตัว VIP นะครับ VIP เนาะสมบัติทัวร์20ที่นั่งนะครับก็ตรงนี้หน้าจอ ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือไม่เนาะเดี๋ยว จะลองดูอีกทีนึงเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆรีวิวคร่าวๆเบาะใหญ่ครับ นี่ฮะสำหรับพงนะครับขาก็น่าจะพอดีเนาะแต่ว่าถ้ายาวกว่านี้ก็อาจจะ ต้องยื่นออกไปอีกประมาณนั้นครับผม ก็เหลือครับ นี่ฮะเหลือเข้าเหลือ มีที่ ใส่ของ ใส่ขวดน้ำ2อัน อันนี้น่าจะวางโทรศัพท์ ที่ชาร์จแบต นะที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ เนาะอันนี้น่าจะเป็น ไฟอ่านหนังสือนะครับเพื่อนๆนี่ ผ้าห่มซีลอย่างดีเลยเนาะ เบาะใหญ่ครับเดี๋ยวด้านข้างมีอะไรบ้างเนี่ย โอเคมีปุ่มแล้วปุ่มอะไรบ้างผมไม่รู้นะ เดี๋ยวลองมาดูปุ่มนะไอ้ตรงเนี้ยเป็นเบาะนวด เมื่อกี้ถามพนักงานบอกว่าเอาออกไปแล้ว เนาะ แต่ไอ้ตัวเนี้ย เบาะ ตัวปุ่มปรับนอน อันนี้ถ้าปรับนอนก็กดไปข้างหน้า กดนั่งก็กดปุ่มด้านหลังอย่างนี้ สองตัวเนี้ยเป็น ที่พักเท้า นะครับพักเท้ากดขึ้น กดขึ้น นี่ ขาก็จะ ขึ้นมาอย่างนี้ ขาลง จะอารมณ์ประมาณนี้ <laughs> ข้างบนส่วนแอร์นะครับผมเลขที่นั่งของพงเลขที่8เนาะมันก็เก่าแล้วเนาะ แอร์น่าจะเย็นเฉียบเลยแหละไม่มีที่ปิดตรงนี้เดี๋ยวต้องหาอะไรปิด นะครับ <laughs> เนาะโอเค เนาะ อันนี้คือปิดเนาะแต่นี้ปิดไม่ได้เลขที่8นะ เดี๋ยวต้องหากระดาษทิชชู่ปิดตรงนี้ นะครับ เนาะไฟ ไม่ติด ไฟไม่ติดนะ ส่วนทีวีเปิดได้นะแต่ต้องเปิดจากข้างหน้าก่อนนะครับ เนาะ โอเค นี่ มีของทุกกระจก ทุกหน้าต่างเลย นะ ตรงนู้นก็มี ครับผมสังเกต มีทุกตัวโอเคเลยครับ มี ที่พักแขนด้วยนะใหญ่ด้วยครับ นะ สบาย โอเค เบาะกว้างครับ อ๋อโอเคผ้าม่านโอเคครับผ้าม่านสีดำเนาะบังแสงได้ดี โอเคชอบครับชอบ ชอบครับ แต่ เบาะที่พงนั่งมันรู้สึกมันเสียงดังหน่อยหนึ่งเนาะ โอเคอาจจะตรงกับล้อ ครับผม เพราะอะไรทำไมนั่งเบาะ ประมาณตรงล้อเนาะเพราะว่าจะได้รีวิวเนี่ย เห็น ด้านหน้าด้วยนะครับถ้าปกติผมจะนั่งอยู่ประมาณสักเลขที่3ที่4ที่5ประมาณนั้นก็จะนั่งสบาย ก็ตอนนี้นะครับผมพงก็ มาถึง ถนนบรมเนาะ ก็น่าจะเป็นสายใต้ใหม่ละ รถก็วิ่งออกจากอู่ ของ สมบัติทัวร์นะครับก็วิ่งตามถนนประเสริฐมนูกิจเนาะก็ ยาวมาถึง แยกแครายเลยนะน่าจะเลี้ยวซ้าย มาตามถนนนครอินทร์แล้วก็มา ถนนราชพฤกษ์แล้วก็ มาม้วนกลับรถเข้าถนนบรมเนี่ย นี่น่าจะเป็นพุทธมณฑลสายหนึ่ง นะแล้วก็น่าจะเป็น สายใต้ใหม่ ข้างหน้านะเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้ก็ผ่านมาก็เป็นถนนชลบุรี ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ1ชั่วโมง จะลงไปรอตรงบริเวณรอผู้โดยสารของสมบัติทัวร์นะครับผม รถจะออกจากสายใต้ใหม่นะครับก็ประมาณ 18 นาฬิกาเนาะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรถอีกทีก็ประมาณ 5 โมงครึ่งนะ 17:30 น.รถจอดชานชาลาที่ 14 เนาะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานข้างล่างตรงสายใต้ใหม่กันไปกันนะเพื่อน มาเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่จำหน่ายตั๋วของสายใต้ใหม่ สมบัติทัวร์จะอยู่ช่อง 19นะครับแล้วก็25 26เนาะ เป็นภูเก็ตสายใหม่น่าจะวิ่ง ตาขุนทับบุตรพังงา โคกกรอยนะ นี่ครับเพื่อนๆก็ถึงเวลาขึ้นรถเนาะก็ประมาณ 17:30 น.นะครับผม ผู้โดยสารจากสายใต้ก็เริ่มขึ้นรถกันแล้ว นี่คราวนี้เปิดไฟสวยมาก ของแจกชิ้นที่1นะครับก็เป็นขนมปังนะ ก็ ครับผม นี่ก็เป็นของแจกชิ้นที่2บนรถเนาะของขบเคี้ยว นี่ก็เป็นชิ้นที่3เป็นน้ำผลไม้ เนาะ วางไว้นี่ก่อน นี่ อันสุดท้ายชิ้นสุดท้ายชิ้นที่4น้ำเปล่าขาดไม่ได้นะครับ โอเคครบแล้ว4ชิ้นครับผม เนาะ แล้ววาง ไพรเวทมาก ครับผม ก็ไม่หอมนะแต่ก็ไม่มีกลิ่นอับนะเพราะว่าเป็นผ้าห่มสมบัติทัวร์โอเค ครับผม เริ่มเปิดแล้วนะครับ เริ่มเปิดแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูทีวีกันวันนี้ นี่ก็ประมาณเกือบ18 นาฬิกาแล้วเนาะว่ามีอะไรให้ดูบ้าง จะดูหนัง โหลดช้าหน่อยหนึ่ง นี่ฮะก็จะขึ้นกดเมื่อกี้เนาะก็จะขึ้นมาหน้าจอ โหลดอยู่โหลด ก็ขึ้นทุกเบาะเลยนะขึ้นเหมือนกันทุกเบาะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอรีวิวห้องน้ำก็หมุนลงนะหมุนไปทางนั้นอ่ะห้องน้ำก็รถมันเก่าอะเนาะมันก็ไม่ใหม่หรอกแต่ว่าก็ถือว่าสะอาด นะครับดึงเข้ามา แล้วก็ ล็อกลง ก็ทั่วไปครับพอกดแล้วก็จะมีพัดลมออกมาจากตรงนี้ มีน้ำน้ำใช้ได้แต่ไม่มีกระดาษโอเคเป็นเรื่องปกติครับ เนาะก็มีตัวกดเนาะ โอเคน้ำไหลครับกด แล้วน้ำไหลโอเค ผู้ชายก็ขี่ตรงนี้ครับเป็นเรื่องปกติเนาะ มีกระจกเสริมหล่อ ครับผมนี่ก็เป็นภายในห้องน้ำนะครับ ของ สมบัติทัวร์เนาะสมบัติทัวร์ของภูเก็ตนะครับผมเบอร์3นะเบอร์3นะเบอร์ผมไม่แน่ใจว่าเบอร์อื่นนี่จะดูหรูหราหมาเห่าหรือเปล่าก็เป็นตัว VIP เลยนะครับผม20ที่นั่งของเวียงพิงบัสนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ห้ามสูบบุหรี่นะข้างในห้ามสูบบุหรี่โอเคครับนี่ก็เป็นการรีวิว ภายในรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปถึง น่าจะเป็นร้านอาหารคุณต้นนะครับร้านอาหารคุณต้นที่จะพักทานข้าวเนาะเราจะไปรีวิวแล้วก็ไปถึงภูเก็ตกันเนาะโอเคนี่ก็เป็นการรีวิวด้านในนะครับผมของรถเวียงพิงบัสนะครับตัว20ที่นั่งนะครับเพื่อนๆของสมบัติทัวร์ครับ เดี๋ยวเราจะไป แลก ยื่นตั๋ว ครับผม ร้านอาหารคุณต้น
น้ำทานข้าวได้เลย
ขอบคุณมากครับ
มีตั๋วยื่นตั๋วค่ะ ยื่นตั๋วรับ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำ โอเคเอาน้ำนะได้น้ำ1ขวดแล้วเราไปหาทานข้าวกันดีกว่า มาคราวที่แล้วกินข้าวแกงวันนี้จะกินอะไรดี ข้าวแกงยังคึกคืนอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวดูอาหาร เดี๋ยววันนี้โชว์อาหารแล้วกันนะ นี่อาหารน่าทานจริงๆเลยครับ เป็น ปลาเนาะ เมนูปลาเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็นพวกข้าวแกง โอ้โห พวกนั้นก็จะเป็นผัด โอ้โห น่าทานครับ น่าทานมาก โอเค เดี๋ยวกินข้าวดีกว่า ตอนนี้นะครับก็ประมาณ 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 20นะครับ ก็ รถสมบัติทัวร์ของ ภูเก็ตนะกรุงเทพนะครับ รอบเวลา 18 นาฬิกาก็มาถึงครัวคุณต้นประมาณสัก 5 ทุ่มตรงนะครับผมเพื่อนๆก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้รถก็เริ่มเข้ามานะครับ ข้างหลังรถก็เริ่มเข้ามากัน เยอะแล้วนะครับผมตอนแรกก็มีกันสัก 2-3 คัน ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเยอะ ก็ถึงแล้วนะครับภูเก็ตครับผมก็ ประมาณ 7 โมงนะครับ รถก็มาจอด บริเวณขนส่งเนาะขนส่งแห่งที่2ของจังหวัดภูเก็ตนะครับผมก็ประมาณ 7 โมงนะครับ เดี๋ยวคงจะเข้าไปในเมืองนะครับ เดี๋ยวหารถต่อไปในเมืองนะครับ เดี๋ยวไปทำ